ว้าว ว้าวค่ะวันนี้ สตาฟแต่ละคนรักผักอีกแล้ว ดูเชฟฝนใจดี ทำข้าว พะโล้ขาหมูนะคะ ว้าว มีผักสดด้วย มีขาหมู ไม่ต้องกลัวนะคะ เดินแปดชั่วโมงไม่ต้องกลัวอ้วนวันนี้ <laughs> ดู น่าทานมากเลย สุดยอดเลยค่ะ ว้าว ดูดิ ดูเชฟก่อน เชฟคนสวย
ไม่ต้องดูหน้าเชฟ
ดูเชฟคนสวยนะคะดูดูเชฟคน เนี่ยเชฟคนนี้น่ะน่ารัก พวกพนักงานแต่ละคน ไม่มีพลังนะเพราะเชฟ เชฟสุดสวย มีแต่เมนูเด็ดๆให้ทั้งนั้น แต่ละวันดูมีน้ำจิ้มด้วย มีผักชอย
แล้วผลไม้นี่อยู่ในตู้เย็นเนาะ
จ้าโนตโอเค
เป็นไรพี่โน้ตกินข้าวไป
โนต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 ทานข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บัวทำเอง
ถ้างั้นพี่บัวขอผลไม้สองจานให้กับโต๊ะเอ่อพ่อแม่ลูกโต๊ะสามได้ป่ะครับ
จ้าโอเคโอเค จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บัวจัดให้เขาทานเร็วเนาะ
เออเขาทานน้อยด้วยอ่ะเอาให้ผลไม้เขาเยอะหน่อยก็ได้
พี่บัว โอเค ขอขอสักสองนาที
โอเคได้
คนคนทำงานก็ห่วง อยากให้เพื่อนเพื่อน
ผักลวกพี่โน้ตไม่เอา
อยากอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เราให้
อยากให้เพื่อน อยากให้เพื่อนเพื่อน
พี่บัวเขาโฆษณาก่อน
อยากให้เพื่อนเพื่อนได้กินด้วยโอเคน่าทานมากเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปลงคลิปหนู มาเลยค่ะ ขาหมูต้มพะโล้ สุดยอดเลยวันนี้ มีเห็ดหอมด้วยดูดิ อือหือทำไมเชฟร้านนี้น่ารักจังเลยอะเลี้ยงพนักงานสุดยอดเลย ยอดเลยนะ มีนะมีเห็ดหอมมีเต้าหู้ มีขาหมูหมูสามชั้น ไม่อ้วนให้รู้ไปค่ะงานนี้ <laughs> ไม่อ้วนให้รู้ไปค่ะไม่อ้วนจะเอาเท่าไหร่ สุดยอดเลยเนาะว้าว เข้าตรงเห็ดหอมนี่แหละ เดี๋ยวเชฟบ่นว่ามาคนอะไรของเขาเยอะแยะเลยไม่ได้คนนะแค่ทำให้มันสวย
ที่ว่าอะไรเลย
สุดยอดเลยดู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  ดูดูดูเชฟน่ารักมาก
ท้าทายหลายหน้าเลยที่บ้าน
ดู นอนเฮ็ดเชฟสุดสวยนอนยืนผักอยู่นอน ดูวันนี้
ตายลงไปวันนี้วันนี้เรียนรู้จัก
เชฟใหญ่เชฟใหญ่เชฟใหญ่อยู่ข้างๆก็พอเชฟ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 หวงเชฟหวงหน้าตาโอเคสุดยอดเลยค่ะ อันนี้ครัวของ โอเคค่ะ